เนื้อแน่น หวาน ลมพัดเย็นมาก ค่อนข้างหนาวเลยเนี่ย
ไม่ได้กลับสักทีอ่ะ จะข้ามอยู่แล้ว
อืม สวัสดีครับพี่น้องก็วันนี้พบกับพี่เต้ยพาแซ่บอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้พาพี่พาน้องนะมา ทำเมนูกินกันกลางทุ่งนานะครับ ก็วันนี้ว่าจะทำเป็นต้มปลานะครับ เดี๋ยว เริ่มเลยใส่ใส่เครื่องเลยไอใส่ข่าไปก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ตะไคร้
เออก่อน
ใส่ไป
น้ำมันกระดิก
แล้วก็ใบมะกรูดใส่ไป
เออ เกินไปไหม
แล้วก็ ผมใส่หัวหอมแดงด้วยนะ
เกิน วันนี้มาพบกับช่อง
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ปลา
ไหนอะปลา
ใส่เข้าไป
ไหนอะปลา
ลมพัดเย็นๆนะพี่น้องวันนี้ ค่อนข้างหนาวเลยแหละ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน ใส่อันนี้ด้วยลืมใส่ ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
ผักชีใบเลื่อย
ใส่มะเขือเทศด้วยใส่เลยแล้วกัน
เอาวัว วัวหันดา มันจะตดถังเหรอ มันจะตดถัง
ก็ต้นหอมใส่เลยแล้วกัน ใส่ไปเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เดี๋ยวผมใส่มะกอกเข้าไปเลยนะ
ราราทีชาที
บีใส่เข้าไปเลย อ่านะครับก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปรุงก่อนนะแล้วค่อยใส่ปลา เพราะเดี๋ยวใส่ปลาแล้วมันปรุงยาก แล้วผมใส่เกลือก่อนเลย ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะ
ไปอ่ะไปอ่ะ
แล้วก็
ไปอ่ะไปอ่ะ
ผงชูรส หน่อย ผงชูรสนะใส่เลย
คนมันเข้าแล้ว
ก็ผมจะใส่น้ำปลาด้วย แล้วแต่คนชอบเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงนี่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวปรุงให้รสมันโอเคก่อนแล้วก็ใส่ปลาทีเดียวเลย โอเคนะครับหลังจากเดือดอีกรอบนึงแล้วก็จะใส่ปลาเข้าไปเลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ใบกะเพราลงไปด้วยนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่ใบกะเพราหน่อยนึง ชิมอีกรอบหนึ่ง อืม โคตรมัก ใส่เลย เรียบร้อยครับพี่น้อง เอามาเด้อพี่น้องหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ วันนี้ผม อ่าไม่เอาข้าวมานะพอดีไม่อยาก อยากต้มปลาอย่างเดียวนะครับ ชิมก่อน อืม เนื้ออย่างหวานเลยพี่น้อง อืม หวานคักหวานแน่ ก็เอาการอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บเสยไหม เฮ็ดเองกินเองเนาะ ตรงเนื้อตรงแก้มก่อนเลย เนื้อแน่น หวาน บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนานะ ลมพัดเย็นมาก ค่อนข้างหนาวเลยเนี่ย
ไม่ได้กลับสักทีอ่ะ จะข้ามอยู่แล้ว
อืม
เออ
กินไหม ไม่กินเหรอ
เออ
ไม่กินก็นอน
ทำไมเสียง ทำไมเสียงเหมือนหัวเราะอ่ะ
อืม
อุก็อุก็โอเค อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อยาก อยาก แค่นี้โอ้โน แต่ไอ้คือย้อนกับหัวคนอื่น แต่ปกติ บ้านเดี๋ยวโต๊ะพยาปู อะไรพ่อปีดอ่ะ ทำไมพ่อปิด ทำไมพ่อปิดฝาขวดอย่างนี้อ่ะ ไว้แสบตา นอนมาได้หรอ ไปไป
เนื้อพุงมัน หวาน เนื้อเต็มปากเต็มคำเลย
อ้าวแล้วใครจะเป็นคนรับเกลอ่ะ พ่อจะปลูกเอาเองเหรอ
อืม
อืม ลอยเลย อืม
อืม เต็มปาก
เออเออเออเอ เออาอีอาอีเอ อีอาอีอาอีเอ อีอาอีอาอีเอ อีอาอีอาอีเอ
ไม่น่าจะกินหมดหรอกพี่น้อง ตัวใหญ่นะ
รีบๆถ่ายจะค่ำอยู่แล้ว โอ้ยยาเก ยาตา
อิ่มแล้ว ปลามตัวใหญ่นะ โอ้อิ่ม ตัวป่นมันนอนอยู่ข้างๆนะ อากาศมันดีพี่น้องนะดูกลางท้องไร่ท้องนานะแล้วก็มีแดดแล้วก็มีลมเย็นๆนะครับ น่านอนมาก
สบายอะไรจะค่ำอยู่แล้วเนี่ยพ่อ รีบๆถ่ายเลย จะค่ำอยู่แล้ว
โอ้อะไรพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละนะครับก็วันนี้จัดเป็นเมนู ต้มปลาช่อนตัวใหญ่นะครับเป็นต้ม ต้มบ้านๆนี่แหละนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับเจ้าตัวแสบนะครับนอนอยู่ข้างๆ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ